ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะพามาตั้งค่านะครับ Facebook นะครับให้ปลอดภัยนะครับห่างไกลจากมิจฉาชีพนะครับนายช่างจนเคยทำคลิปไปหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่า Facebook นะครับการตั้งค่าความปลอดภัยมือถือนะครับจากมิจฉาชีพนะครับคลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Facebook เป็นประจำนะครับให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Facebook ไปที่ Facebook ของเรานะครับกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่ ขีด3ขีดมุมบนขวาตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ขีด3ขีดนะครับหรือโลโก้ของเราแบบนี้ ปุ๊บเสร็จแล้วให้เพื่อนมาที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็น ส่วนตัวนะครับการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับเสร็จแล้วไปที่คำว่าการตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับมองหาคำว่าการรักษาความปลอดภัยนะครับมาดูหัวข้อนี้ นะครับการรักษาความปลอดภัย นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ หาคำว่าการท่องเว็บอย่างปลอดภัยเห็นไหมครับการท่องเว็บอย่างปลอดภัยกดเข้าไปที่เมนูนี้นะครับ การท่องเว็บอย่างปลอดภัยหมายถึงอะไรนะครับเมื่อเราใช้งาน Facebook นะครับเมื่อมีนะครับโฆษณาหรือ เว็บนะครับเด้งขึ้นมา ใน Facebook นะครับเราจะเผลอกดเข้าไปหาเว็บนั้นๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเรากดไปนั้นนะครับเราจะออกจาก Facebook แล้วข้าม ไปอยู่ที่เว็บของเขานะครับแต่ถ้าเว็บพวกนั้นอ่ะมันเป็นอันตรายนะครับเราก็จะเสี่ยงอันตรายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราจะป้องกันไม่ให้เราออกจาก Facebook นะครับโดยที่ จะให้ Facebook นะครับแสดงข้อความเตือนนะครับกรณีที่ เราพยายามเข้าสู่เว็บไซต์นะครับที่เสี่ยงอันตรายหรือ เข้าข่ายการหลอกลวงผ่านทาง Facebook นะครับก็คือ Facebook จะแจ้งเตือนเมื่อเรา เข้าไปยังเว็บอื่นๆนะครับเมื่อเรากำลังจะข้ามนะครับจะข้ามจาก Facebook นะครับ Facebook เล่นอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่มี เว็บเด้งขึ้นมานะ Facebook เราจะกดนะครับพอเรากดปุ๊บมันจะเด้งไปที่ เว็บของเขาทันทีนะครับเราจะออกจาก Facebook นะครับเราจะเด้งไปที่เว็บของเขาทันทีนะครับการเด้งนี้แหละครับคือการตัด ปัญหานะครับถ้าเราเปิดฟังก์ชันนี้มันจะแจ้งเตือนว่าคุณยังอยากจะเข้าเว็บนี้อยู่หรือไม่นะครับหรือเว็บนี้มีความเสี่ยงนะคุณอยากจะเข้าอยู่หรือไม่นะครับมันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ให้เรากดนะครับที่เมนูนี้ให้มันมีติ๊กถูกแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะปลอดภัยนะครับจากการเข้าสู่เว็บที่เป็นอันตรายนะครับที่ไม่ใช่ Facebook นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตั้งเมนูนี้นะครับ ให้ตั้งนะครับให้รีบตั้งเลยนะครับ เราก็จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพได้อีกหนึ่งทางนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอหวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ